ถ่ายคลิปเองกับมือ ถ่ายภาพเองกับมือเลย เวลาเราโพสต์ทำไมถึงเป็นข้อมูล AI ล่ะคะ สวัสดีค่ะครีเอเตอร์มือใหม่ทุกท่าน หลาย ๆ ท่านนะคะ น่าจะเปิ้ลไม่แน่ใจว่าได้รับข้อมูลมาจากไหนหรือยังไงนะคะ แต่วันนี้จะมาอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ AI คืออะไร AI คือปัญญาประดิษฐ์นะคะ Artificial Intelligence นะ ตรงนี้อะค่ะ Facebook เขาทำขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อว่าป้องกันนะคะ คนที่เอาคลิปที่สร้างจากปัญญาประดิษฐ์ เขาจะมีแอปหลายแอปมากเลยนะคะ ในไลน์ก็มีค่ะ ที่จะสร้างภาพนะคะ สร้างภาพจากที่เราพิมพ์ปุ๊บเขาจะขึ้นมาเลยว่าเราอยากได้ภาพ สมมติว่าเราอยากได้ภาพสุนัขน่ารัก ผมปุยสีขาว พอเราพิมพ์รายละเอียดขึ้นไปเขาก็จะเด้งขึ้นมาเป็นภาพให้เราเลย นั่นก็คือ AI สร้างขึ้นมาให้เรา หรือเราอยากได้คลิปวิดีโอแบบเป็นหนังสั้น นางเอกแบบนี้พระเอกแบบนี้ เราพิมพ์ข้อมูลเข้าไป AI เขาจะสร้างวิดีโอขึ้นมาให้เรา แล้วถ้าคนที่สร้างข้อมูลจากแอปพวกนั้นจากระบบ AI พวกนั้นนะคะ ปัญญาประดิษฐ์ เอามาโพสใน Facebook ตรงนี้คุณไปเลือกข้อมูล AI ได้ แต่ในกรณีที่คุณสร้างเองนะคะ ถ่ายภาพเองทำคลิปเอง และเวลาเราจะโพสต์เขาก็จะถามว่า AI เป็นคนทำไหม ถ้าเราคลิกไปดูได้ค่ะ มาเปิ้ลจะพาไปดู ถ้าเราคลิกข้อมูลตรงนี้เข้าไปนะคะ ถ้า AI เป็นคนทำก็ทำเป็นแถบสีน้ำเงิน แบบนี้นะคะ เวลาเราโพสต์ไปก็จะขึ้นเป็นข้อมูล AI แสดงว่าคลิปนี้โพสต์นี้ เราได้ข้อมูลมาจาก AI นั่นเอง แต่ถ้าเราทำเองเราก็คลิกปิดให้มันเป็นสีเทานะคะ คลิกปิดเป็นสีเทาพอเราโพสต์เขาก็จะขึ้นปิดข้อมูล AI หลายคนที่โพสต์ไปแล้วไม่ต้องกังวลใจนะคะว่า เอ๊ะ มันผิดกฎหรือเปล่า มันนั่นมันนี่หรือเปล่านะคะในกรณีที่คุณทำไปแล้วแก้ไขได้ เลือกจุด 3 จุดนะคะ ตรงมุมขวาของโพสต์เรา คลิกมาก็เลือกแก้ไขโพสต์นะคะ พอเลือกแก้ไขโพสต์เสร็จก็ไปคลิกตรงข้อมูล AI ให้มันเป็นแถบสีเทา ถ้ามันเป็นฟ้าอยู่ทำให้เป็นสีเทาเหมือนของเปิ้ล แค่นั้นก็จะไม่ขึ้นข้อมูล AI ในโพสต์ของเราแล้วค่ะ แต่ถ้าในกรณีที่ คุณเป็นสร้างข้อมูลจาก AI ไม่ว่าจะเป็นภาพคลิป ถ้าคุณไม่เลือกเป็นข้อมูล AI ทำนั่นก็คือจะผิดกฎของ Facebook นั่นเอง เขาก็เลยสร้างตรงนี้มา เพราะว่าด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันนะคะ เขาพัฒนาไปเยอะเนาะ แล้วคนที่ต้องการที่จะสร้างจาก AI ก็มีเยอะเหมือนกัน Facebook เขาถึงสร้างระบบนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะให้เราเป็นตัวตนของตัวเองมากขึ้น เราทำคลิปเอง เราโพสต์ถ่ายภาพเอง โพสต์ภาพเอง นั่นก็คือยืนยันการเป็นตัวตนของเราแล้วหนึ่ง เราไม่ต้องไปเลือก AI อะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ การที่เราทำคลิปต้นฉบับด้วยตัวของเราเอง ภาพถ่ายต้นฉบับด้วยตัวของเราเองนั้น จะทำให้เข้าถึงผู้คนได้มากขึ้น ไหนๆแล้วไลฟ์สดบ้างก็ดีนะคะ จะทำให้ยืนยันตัวตนได้ดีที่สุดในการสร้างรายได้ใน Facebook อีกทางหนึ่งค่ะ หวังว่าทุกคนพอจะเข้าใจที่เปิ้ลอธิบายนะคะ ไม่ต้องกังวลใจถ้าใครทำไปแล้วไปกดแก้ไขได้ค่ะทำให้ถูกกฎระเบียบ แล้วก็เปิดสร้างรายได้กันทุกคนนะคะ สู้ๆค่ะ